สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนุ่นทีมงาน DNNfamilyLand นะคะอันในวันนี้นะคะ เช่นเคยนุ่นก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆนะคะ อีกแปลงค่ะ แปลงนี้นะคะมีขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลคลองสิบเอ็ดค่ะอำเภอหนองเสือนะคะ จังหวัดปทุมธานี รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ การเดินทางนะคะ จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคลองสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ คลองนี้นะคะก็มีความกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นฝั่งตะวันตกนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าฝั่งที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งตะวันออกนั่นเองนะคะ การเดินทางนะคะจากถนนหลักๆเลยนะคะ อย่างเช่นถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า ถนนรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาถึงที่ดินของเราประมาณ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง จากถนนธัญบุรีนะคะ เส้น สามห้าสอง นะคะ ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สถานที่สำคัญใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีเป็นตลาดเจริญการนะคะ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอหนองเสือ สี่ กิโลเมตร วัดบึงบาประภาสวัสดิ์ สี่จุดหก กิโลเมตร โรงพยาบาลหนองเสือ สี่จุดสาม กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของที่ดินเราก็เข้าไปในซอยนี้เลยนะคะ เข้าไปประมาณ หกร้อย เมตรเองนะคะ คุณผู้ชมก็จะถึงที่ดิน ที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ชื่อซอยนะคะ ก็ชื่อว่าซอยชัยพฤกษ์สามนั่นเองค่ะ อยู่ที่คลองสิบเอ็ด ฝั่งตะวันออกนะคะ อ่า อยู่หมู่ สิบสอง นั่นเองนะคะ หน้าปากซอยจุดสังเกตหลักๆนะคะ ก็ติดป้ายไว้เรียบร้อยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ สังเกตระหว่างทางนะคะ จะเป็นชุมชนยังไม่หนาแน่นนะคะ ซึ่งมีเพื่อนบ้านเป็นหย่อมๆนะคะ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ ในการอยู่อาศัยเนาะ ที่ดินของเราก็ติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีต มีความกว้างนะคะ ประมาณ หก เมตรได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนถึงที่ดินเราจะมีเพื่อนบ้านอยู่หนึ่งหลังนะคะ ซึ่งก็ทำให้ที่ดินของเราไม่เปลี่ยวนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านที่กำลังสร้างใหม่เลยนะคะ อยู่หนึ่งหลังเหมือนกันนะคะ อ่า มีเพื่อนบ้านภายในซอยไม่เปลี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ถือว่าเข้าออกซอยไม่ลึกนะคะ ในส่วนที่ดินของเรานะคะ มีขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา หน้ากว้างนะคะ ยี่สิบ เมตร แนวลึกนะคะ ชนหลังบ้านเลยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรเหมือนกันนะคะ ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ที่ดินของเราจะต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ เซนได้นะ ก็อาจจะต้องถมเพิ่มนะคะ เพื่อความสวยงามและก็ได้ปลูกบ้านกันได้สวยๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นแนวเขตนะคะ ซึ่งก็สิ้นสุดอยู่ อ่า ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเราวัดมานะคะ ยี่สิบ เมตรนะคะ จากบ้านของเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกันเลยนะคะ ที่ดินนะคะมีสาธารณูปโภคครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปานะคะ แล้วก็ไฟฟ้านะคะ เป็นระบบสามเฟสนะคะ ผ่านหน้าที่ดินอย่างเรียบร้อยนะคะ แปลงนี้นะ ถ้าไหนที่มองหาที่ดินในโซนหนองเสือคลองสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องกันได้นะ ไว้สร้างบ้านหรืออะไรก็ตามนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์เลย จะทำโกดังก็ได้นะ เพราะมีไฟฟ้าสามเฟสเรียบร้อย ที่ดินของเรานะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ค่ะ อ่า แล้วก็มีระบบไฟฟ้าสามเฟสน้ำประปาพร้อมนะคะ รูปทรงสวยเลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่า ที่สำคัญนะคะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะจับต้องกันได้นะคะ ราคาแปลงนี้นะคะ ก็จะเปิดอยู่ที่ตารางวา ห้าพัน บาทนะคะ ขายเหมายกแปลงเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าแสน บาทเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง หก ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง ค่ะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์นะคะ เพื่อขอ location เข้ามาดูที่จริงกันได้นะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ